I'm very happy for work today. Everything done now. Everything done. Very clean now. Look beautiful now. Yes, cannot, you cannot have bloody dirty. Okay, I clean first, okay? I clean first. Come on. อันนี้ต้นมะกอกค่ะ ผลงานของลินดา อันนี้ต้นสตรอเบอรี่ อันนี้มันกำลังตื่นค่ะ พอดีย้ายจากตรงนั้นค่ะ ย้ายขึ้นมาไว้ในกระถาง กระถางไม้ แปลงไม้เขาเรียกแปลงไม้เนาะ ก็คือมันกำลังตื่นค่ะ จากเหี่ยวๆ เขาจะเหี่ยวค่ะ พอขึ้นมาเขาจะเหี่ยว ตอนนี้เขากำลังเริ่มฟื้นแล้วค่ะ กำลังเริ่มฟื้นนะคะ งอก งอกมาใหม่ อันนี้เป็นใบใหม่ค่ะ นี่ผลงานของลินดา ก่อนหน้านี้จะรกมาก อันนี้ก็คือรื้อ รื้อความรกออกเรียบร้อย รื้อหญ้า รื้อหญ้าถอนหญ้าออก อันนี้ก็จะดูสะอาดตายิ่งขึ้น อันนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นหญ้าที่เขา ที่เขาตัดค่ะ เนี่ย ที่เขาตัดแล้วเขามาทิ้งไว้ตรงนี้มัน มันจะเปียกหน่อยนึง ก็เลยลินดาก็เลยขยายให้มันแห้ง พอแห้งเสร็จแล้วก็จะเอาไปใส่ขยะ แต่มันจะมีถังขยะค่ะ สำหรับเก็บใบไม้ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่ที่ลินดาหรือ หรือพอดีถังขยะมันเต็มก็เลยเอาไว้นี่ไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน หลังจากนั้นเมื่อขยะว่างแล้วเราก็จะไปใส่ถังขยะข้างนอกบ้าน หน้าบ้าน อืมก็จะมีพริกต้นหอมกำลังงอก ต้นหอม อันนี้ต้นเรดเบอร์รี่ค่ะ เรดเบอร์รี่ แมวแมว อันนี้ต้นบลูเบอร์รี่ ซื้อมาปลูก ลองใส่ลองปลูกใส่กระถางดูค่ะ Yeah, we go inside, okay? Come on, we go inside. Yeah, come on. Yes, good. Okay.